สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่นนะครับแต้มรวมแต้มรวมสามตัวบนนะครับ แต้มเด่นแต้มรวมสามตัวบนนะครับรวมแต้ม นะ จำนวนสามสูตรนะครับเป็นสูตรที่เดินระยะยาวมา ประมาณ เกือบเกือบเก้าสิบงวดนะครับสามสูตรนะครับ ทั้งสามสูตรถูกต่อเนื่องกันมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้แต้มเก้านะครับผลออกแปดหกห้า ก็คือแต้มเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อทั้งสามสูตรนะครับ ว่าเผื่อจะเดินต่อกันอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สถิติคร่าวๆนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ แปดหกห้านะ ผลออกก็คือแต้มเก้า สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะได้แต้มเก้านะ เดินมาก็แปดสิบสองงวดแปดสิบสามงวด วันนี้นะฮะ ส่วนวิธีการทำนะครับ แสนหลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง สิบหน้าที่หนึ่งสองสองครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งสิบหน้าที่สองห้าครั้งหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง สิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งบวกห้าค่าคงที่สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับศูนย์ได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับห้าได้สี่ สี่กับแปดได้สอง สองกับสี่ได้หก หกบวกห้าได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามตัวนี้บวกสองเป็นห้านะครับจากนั้นบวกหนึ่งทีละหนึ่งไปสี่ครั้งนะหกเจ็ดแปดเก้า ผลออกแปดหกเจ็ดนะครับแต้มรวมกันทั้งสามตัวนะครับได้แต้มหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่ง อ่าต่อมาหกศูนย์หกนะครับแต้มได้แต้มสองนะครับรวมกันก็คือได้สองนะครับ หกหกสองนะครับแต้มสี่นะครับได้สี่นะครับวันที่ผ่านมาก็แปดหกห้านะครับรวมกันก็คือแต้มเก้านะครับได้เก้า ต่อมา สูตรที่สอง สูตรที่สองงวดที่ผ่านมาก็คือลงไปก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผลออกแปดหกห้าก็คือแต้มเก้านะครับ เดินมาระยะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ วิธีการทำใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันสามครั้งหลักร้อยสามครั้งหลักหน่วยสองครั้ง ร้อยหน้าที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสามค่าคงที่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับสองได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกบวกสามได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งไปสามครั้งทีละหนึ่งสามครั้งนะเก้าศูนย์หนึ่งสองจากนั้นบวกสองอีกเหมือนกับ บวกสองได้สี่จากนั้นบวกหนึ่งไปอีกสามครั้งห้าหกเจ็ดนะครับ ผลออกแปดหกเจ็ดก็คือแต้มหนึ่งอ่ะหกศูนย์หกก็คือแต้มสองนะ อันนี้ก็แต้มเก้านะครับต่อมาสูตรที่สามนะครับ อ่าสูตรที่สามนี่ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันอ่ะ สูตรที่สาม อ่ะลงเต็มเพดานแล้ว หมดหน้ากระดาษนะครับสูตรที่สาม เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ อ่าสูตรที่สามเดินมาแปดสิบเจ็ดงวดนะประมาณเกือบเกือบเก้าสิบนะฮะหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้เก้าเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะครับก็เดินต่อเนื่องต่อ วิธีการทำใช้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง ร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบหน้าที่สองสองครั้งหน่วยหน้าที่สองสองครั้งร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกห้านะฮะค่าคงที่เนี่ย สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกห้าได้สาม สามบวกหนึ่งได้สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเก้าได้ห้า ห้ากับเจ็ดได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งไปสามครั้งอีกครับทีละเจ็ดแปดเก้าศูนย์จากนั้นบวกสองนะครับได้สองจากนั้นบวกหนึ่งสามครั้งอีกครับสามสี่ห้านะครับผลออกห้าเก้าสามนะครับ แต้มรวมกันก็คือทั้งสามตัวรวมกันแล้วได้แต้มเจ็ดนะครับ ได้แต้มเจ็ดนะครับต่อมาห้าศูนย์สี่ก็คือแต้มเก้านะครับ ห้าศูนย์สามก็คือแต้มแปดนะครับรวมกันสามตัวนะ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทั้งสามสูตรในวันนี้กันเลย อ่าจะได้เลขอะไรนะครับเป็นแต้มเด่นสามตัวบนนะครับ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ได้ อ่าสูตรที่หนึ่งนะฮะ แต้มเก้านะครับได้เก้า สูตรที่สองก็ได้เก้า สูตรที่สามก็ได้เก้านะครับ ทั้งสามสูตรชนกันห้าตัวนะครับได้หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับก็คือผลออกแต้มเก้านะครับ ผลแปดหกห้าเก้าแต้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งสามสูตรนี้ต่อเลยนะฮะ ดูว่าได้เลขอะไรกันต่อ อ่ะ เริ่มบวกกันเลยนะสูตรที่หนึ่ง เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม สามกับศูนย์ได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับสองได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่ ห้า หก บวกสองได้แปด จากนั้นบวกหนึ่งบวกทีละหนึ่งไปสี่ครั้งนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า สี่ห้าหกผมพอดีเป็นบรรทัดไม่พอนะครับ อ่ะเป็นว่าเข้าใจตามนี้เห็นชัดอยู่ สูตรที่สองนะครับ เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกทีละหนึ่งไปสามครั้งนะครับ เจ็ด แปด เก้า จากนั้นบวกสองก็คือได้หนึ่ง จากนั้นบวกหนึ่งไปอีกสามครั้งนะครับ สอง สาม สี่ สูตรที่สาม หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับหกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก อ่า ตัวเลขชนกันงานเข้าแล้ว ผมยังไม่ได้ทำมานะครับ ผม ก็ทำพร้อมกับผู้ชมนี่เลยครับ หก เจ็ด แปด เก้า ตัวเลขชนกันครับ มันก็เลยจะต้องเหลือตัวเลขเยอะ บวกสองได้หนึ่ง หนึ่งไปอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ตัวเลขมันชนกันครับ เอาเดี๋ยวว่าตามนี้ก่อนเดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนตรงนี้ ผมไม่ได้ทำมาด้วยไงถ้าผมทำไปด้วยผมจะได้จัดสูตรลงมาตัดให้ได้ อ่า เลขสี่นะครับ ชนกันสามสูตร หันเข้าเลยทีนี้เยอะดิ หก ต้องมาลุ้นสูตรที่หนึ่งนะครับ หก แปด ถ้าสูตรที่หนึ่ง สลับรางกับสูตรที่สองที่สามนะเราจะเหลือแต้มน้อยเลย เก้า ศูนย์ไม่มีนะสูตรที่สอง เลขหนึ่งโอ้โหเลขหนึ่งมาแล้ว เลขสองโอ้โหโดนอีกละ คือมันเท่ากับว่าแค่สองสูตรเองอะ สูตรมันมาชนกันทำให้เราเหลือแต้มเยอะ สี่แปดหนึ่งสองสี่หกแปดหนึ่งสองสี่หกแปด เจ็ดสาม หกตัวเลยผมต้องเอาสูตรอื่นเข้ามาเสริม เยอะไป คือสำหรับผมแล้วห้าตัวนี่ผมก็คิดว่ามันต้องเต็มแค่นั้นแล้วนะ คือถ้าหกตัวเนี่ย ผมต้อง เอาสูตรมาตัดทันทีเลย หนึ่งสองสี่ หกแปด หนึ่งสองสี่หกแปดเก้า แต้มรวมสามตัวบนนะ หกตัวเลยโอ้โห ก็มีความเป็นไปได้แหละที่จะเดินต่อดูแล้วถ้าชนขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะดูให้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ให้เรา ถือว่าเป็นแนวทางไว้ก่อน อย่างน้อยๆถ้าสามสูตรนี้ เขาเดินต่อเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็ชนอย่างเงี้ยนะ ถึงแม้จะเป็นเลขหกตัวอย่างน้อยอ่ะ มันก็ตัดเลขสี่แต้มมีสิบแต้มตัดออกไปสี่แต้มแล้วนะอย่างน้อย อ่ะคิดในมุม มุมที่ดีไว้ก่อน นะก็เป็นเรื่องจริงอ่ะ อ่าบางทีเราไปเอาสูตรอื่นเข้ามาตัด บางทีก็ สูตรนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกบางที หลุดอีก พาหลุดตั้งแถบอีก แต่ไอเนี้ยรู้สึกว่ามันเหนียวดีดูแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะไปดูสูตร แต้มรวมสามตัวบนเนี่ยไปคัดสูตรมันที่ว่ามันมีความเป็นไปได้ ค่อนข้างจะแข็งอันนี้ผมเชื่อว่ามันแข็งนะหกตัวเนี้ย ถ้าเราไปเอาสูตรอื่นๆมาตัดออกอะ สูตรที่ว่าเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะ อ่า มันอาจเสียรูปไปเลยก็ได้ ครับถ้าสูตรนั้นมันไม่เดินต่อ สูตรที่เรามาตัดอะ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าสูตรไหนเดินต่อหรือไม่เดินต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพิจารณาผมจะไปพิจารณาอีกทีหนึ่งถึงถึงแต่ละสูตรว่า สูตรไหนที่น่าจะมีโอกาส จะเดินมากที่สุด ในสูตรแต้มรวมนะ ผมจะไปคัดดูหลังจากนั้นแล้วก็ผมเอามาประกบชนกับ สูตรนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งกับผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาเวลาหน่อยยังมีเวลาอยู่นะ อย่างน้อยก็เอาหกตัวนี้เป็นเป็น ปูทางไว้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะ ไปจับชุดจับอะไรดูก่อนก็แล้วกันนะ สูตรที่สองนะ สูตรที่สองหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ สูตรที่หนึ่ง ได้ สี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้เต็มเพดานแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่สูตรนี้สูตรที่สาม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ สวัสดีครับ